ธรรมะสำหรับคนหมดไฟ บางครั้งเราไม่ได้เหนื่อยเพราะทำงานมากเกินไป แต่อาจจะเหนื่อยเพราะใจแบกอะไรบางอย่างมากเกินไปต่างหาก หมดไฟไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่ความล้มเหลว และไม่ใช่สัญญาณว่าคุณอ่อนแอ ในพระไตรปิฎกมีตอนหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ที่รู้จักพัก คือผู้ที่เข้าใจการเดินทางที่ยั่งยืน ชีวิตก็เหมือนการจุดตะเกียง ถ้าเราไม่เติมน้ำมัน ไม่ดูแลไส้ตะเกียง แสงไฟก็ย่อมริบหรี่ และมอดดับไปในที่สุด หมดไฟจึงเป็นสัญญาณที่ใจเรากำลังบอกว่า ถึงเวลาต้องดูแลตัวเองบ้างแล้ว บางคนพยายามฮึดสู้ ทั้งที่ใจไม่มีแรง บางคนฝืนเดินต่อ ทั้งที่ข้างในว่างเปล่า ธรรมะไม่ได้สอนให้เราฝืน แต่สอนให้เราเข้าใจ และรู้ว่าทุกอย่างมีเวลา มีวัฏจักรของมัน เหมือนต้นไม้ที่ผลัดใบในฤดูแล้ง ใช่ว่ามันตาย แต่มันกำลังเตรียมตัวผลิใบใหม่ในฤดูถัดไปต่างหาก ใจเราก็เช่นกัน วันที่คุณหมดไฟ อาจเป็นวันที่คุณกำลังเตรียมตัวจุดแสงใหม่ในชีวิต อย่ากลัวที่จะหยุดพัก อย่ารู้สึกผิดที่วันนี้คุณยังไม่พร้อมเดินต่อ ธรรมะคือการรู้จักวาง ไม่ใช่ปล่อยทิ้ง แต่เป็นการวางสิ่งที่เกินจำเป็น เพื่อให้ใจเบาพอจะเดินต่อ ถ้าตอนนี้คุณหมดไฟ ให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังพัก เพื่อให้แสงในใจ กลับมาส่องทางอีกครั้ง และเมื่อถึงวันนั้น แสงของคุณจะอ่อนโยนกว่าครั้งไหนๆ สาธุ